อ้าวแม่ลูกทำอะไรครับ
แต่งตัวให้หนูก่อนค่ะ
ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
แต่งตัวมานาจะไปโรงเรียน เอาพอกระไดเนาะ
ครับ
อันนี้ลูกมานี่แม่เก็บเอง แม่เก็บเอง
อ่าพี่น้องเบิงเบิงสัดส่วนมีกระเป๋าเอาถุงเท้าทำไมคนละสีบ่ล่ะนะ
มันหามันหาไม่เจออีกข้างหนึ่ง
<laughs> เอ อพี่น้องมึงน้องมาหน้าวันนี้แม่ขัดใจหรือเปล่า
พูดจ้า ไม่ขัดใจวันนี้แต่งตัวสวยสวยจังเลย
เออวันนี้แต่งตัวสวย
สวยวันนี้เพิ่งอาบมานาไม่ได้อาบน้ำสามวันเพิ่งอาบค่ะทุจ้ากันทุจ้ากัน
<laughs> จ้าแล้ว
ทุจ้า ทุจ้าวัชรินหาพ่อหาวัชรินเจอยังเนี่ย
อื ม ยังไม่เจอเลยปากพ่อแตกจนเลือดออก
ทุจ้าทุจ้ากัน
จ้าแล้วจ้าก่อน
ทุจ้าหนูจะไปโรงเรียนดูดูหันหลังหันหลังหันหลังให้พ่อแม่พี่น้องดูสินะให้คุณป้าคุณลุงคุณน้าเนี่ยอันนี้กระเป๋าไม่ได้กระเป๋าแล้วนะคะกระเป๋านม
<laughs> นึกว่าจะไปโรงเรียน
เผื่อหนูหิว
อันโดนขัดใจอีกแล้วเอ้ย เอาขัดใจอีกขัดใจอีกแม่ขัดใจอีกอ่ะ
ลอง ถุงเท้า
เออน่ารักจังเลย
ทูจ้า
ดูจ้า
คุณนะพี่น้อง
สร้างนี่ลีพี่น้องมั้งเนาะ บอกว่าพอมากระเป๋าผ้าคืออย่างนี้ นึกว่าเด็กน้อยเกาหลี
ก็เกาหลีเนาะ
อืม
ก็หนูจะเป็นเกาหลีเนาะ
อื
ใช่ไหม
ม
เนาะ อยู่กับพ่อนะแม่ทำงานบ้านนะทีนี้บ้านโลกอยู่กับป่าช้าโอเค นะ
อืม
นะคะ ชูจ่ายยังอ่ะ
จ้าก่อน
เดี๋ยวจ้า จ๋วยจังเลยอาจารย์ใส่ชุดจ๋วยเลยวันนี้
จ้าแล้ว
โอ้ย
เอานั่งทำไมมันนี่ มึงลองเบิ่งมึงซัดคน แต่มาทางพี่ในมืด
มึงรู้แม่จะเก็บอันนี้ไหม
เออนี่ชัดเจนเลยบาด
มึงแม่จะเก็บ
จังไดพี่น้องบ่นี่ นั่งอยู่บันไดนี่แหละอาบแดด
เอาเข้ามาทำไม
ก็ที่แม่ให้พ่อไปเอามาให้ รู้สึกว่าช่วงนี้เรากำลังอะไรก็ จะดีขึ้นนะบอกบอกเพชรว่าเพราะว่าดีขึ้น
ค่อยก็ว่าค่อยดีตั้งนานแล้วเขาก็ไม่
เอาไหมคือว่าดีขึ้นคือความหมายคือมันใกล้สวนเราที่เราได้มาเช่าตรงนี้ความหมายของพ่อนะ
อ๋อ ตึงตึง ตึงตึง
พ่อดีใจมากที่ตื่นมาก็วิ่งเดินไปเลย
ตึง อ่ะรองเท้าหนูอยู่ไหน
อืม รองเท้าหนูอยู่ไหน เอาขัดใจสักหน่อยสิ
มันอาบน้ำแช่กะละมังสามวันเพิ่งจะอาบ
<laughs> เอาเรา สร้างสัญญาไปใช้คือไม่ได้ยินแต่ปะเนี่ย
โอ้พักผ่อนบ้างสิเนาะ
เอาพักผ่อนเนาะ
ใช่คือ
เมื่อกี้นี่หยาดว่าเป็นยางไปกระเด็นใส่ท้องเอาใส่คอตับเลย
ไม่ใช่เครื่องกล
โอ้หยามกระเด็นดีเดียวมันดีได้เลยต้องระมัดระวัง
หันหลังหันหลังหันหน้า
หันหลังเอา เออ
กระเป๋านมด้วยพี่น้อง
ยังไงก็อย่าถิ่มอย่าป่าน้องมาหน้าเด
ถึงเวลา ผ้าพันคอไปใส่เออขาดผ้าพันคอหนู
อพี่น้องไง อืม
เอาให้ครบชุดเลย
ให้สังเกตรุ่งทุ่งเท่านั่งนะครับเด้อ
อันนี้เด็กเกาหลีพ่อเขากำลังฮิตพ่อไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อ่า
<laughs> เอาทำหน้าน่ารักหน่อยดิ
พ่อไม่รู้เรื่องเลยพ่อน่ะ
เออ ทำหน้าน่ารักใส่กล้องก่อน
เออไม่ทันสมัยเอาซะเลย
เอาลาพี่ลาน้องเลย
ใส่แต่เสื้อเขียวตัวเดิม
เอาลาพี่ลาน้องก่อน เริ่มควรแล้ว
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้านี่รองเท้าแม่ดูมันเลอะ
ไหนใจเหรอ เออเอานั่งแล้วนั่งแล้วเอาขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ยไม่เอานะแต่งตัวสวย
เอาโอเคลาเลยแม่
บาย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 
บ๊ายบายบ๊ายบาย